สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคน โอ้ยหนาวหลายครับพี่น้อง มื้อนี้ผมอยู่ ภูทับเบิกครับมื้อนี้มาเปลี่ยนบรรยากาศภูทับเบิกอยู่จุดสูงสุดของภูทับเบิกเลยครับพี่น้อง ตอนนี้ยัง ยังไม่ลงจากห้องครับ ยังเพิ่งออกจากห้องครับโอ้ยหนาวหลายเลย หมอกเต็มเลย เพิ่งออกจากห้องครับเพิ่งออกจากห้อง อากาศเย็นหลายครับ มาเด้อพี่น้องเลยช่วงนี้มาเที่ยว ทะเลหมอกกัน หมอกหลายหลายอากาศเย็น เดี๋ยวไปเลาะเบิ่งข้างล่างน้ำกันครับเบิ่งเด้อพุ่น ผมอยู่จุดสูงสุดเลย อยู่เทิงห้อง ครับมีแต่หมอกแน่บ่เห็นตะเวนเลยตอนนี้แปดโมงแล้วครับ ตอนนี้แปดโมงเลยยังบ่เห็นตะเวนเลย เนี่ยแบบมีแต่หมอกปกคลุมเบิดเลย เพิ่นล่ะครับคือสายๆเพิ่นน่ะจังสิเห็นคือให้หมอกเพิ่นจางก่อน อากาศบ่ต้องห่วงครับเย็นทั้งลมทั้งทั้งหนาวครับทั้งลมทั้งหนาวพร้อม เบิ่งเด้อครับพี่น้องพู้นเห็นบ่ตะเวนอยู่ทางพี้ล่ะ ตอนช่วงหกโมงหกโมงเช้าผมออกมาเบิ่งอยู่ เห็นตะเวนอยู่ที่นี่ หมอก มาปกคลุมเบิดเลย เห็นบ่ผู้คนก็เพิ่นก็เดินลงไป เช็ค อ่าไปถ่ายภาพจุดเช็คอินจริงหยังเพิ่น รถก็จอดอยู่ข้างล่างจังซี่ล่ะครับ แต่ว่าผมยังบ่ได้ลงไปผมยังอยู่เทิงห้องอยู่ อันนี้ก็อีกส่วนหนึ่งผมพูดอันนี้คือที่ขาวๆที่มองเห็นนั่น จริงๆแล้วภูเขาเบิดเลยครับแต่ว่า อ่าหมอกมาปกคลุมไว้เบิดนี่ สายๆพุ่นน่ะจังสิแนมเห็น ตอนขามานี่เต็มเบิดครับแนมเห็นภูเขาห้องพักเรียงรายกันเต็มหนึ่ง แต่นี่แปดโมงแล้วยังบ่ได้เห็นเลย อันนี้คือบรรยากาศของภูทับเบิกครับณเวลานี้ ก็น่ามาท่องเที่ยวครับน่ามาท่องเที่ยวคนก็มาเที่ยวหลายครับช่วงนี้ อ่าช่วงก่อนก่อนจะปีใหม่อะแต่ว่าช่วงปีใหม่นี่เพราะว่าคนน่าจะหลายนะผมคนน่าจะหลาย อันนี้ผมเลยถือโอกาสมา มาเที่ยวก่อน มาเบิ่งก่อนเพราะว่าช่วงนั้นคนสิหลาย มันก็สิยากตอน ตอนขึ้นนะครับโอ้ตอนขึ้นนี่สาหัสหลายเด้อครับเด้อตอนขึ้น อ่าอยู่ช่วงน้ำหนาวแล้วก็ขึ้นมาภูทับเบิกนี่โอ้ยโค้งหลายครับ ร้อยกว่าโค้ง โค้งก็โค้งแบบโค้งหักศอกเป็นตาย้านตาย้านครับ ตอนนี้ผมกำลังจะลง <laughs> ลงลงจาก ห้องพักไปแล้วครับ สังเกตเบิ่งนะครับสังเกตเบิ่งเด้อมันเป็นค้อยลงครับเนี่ย เป็นทางเนินทางลาดชันนะเขาเอิ้นทางลาดชัน มันค้อยลงไป ผมก็ยังเงือดอยู่ว่าโอ้รถขึ้นมาได้จังได เดี๋ยวผมสิให้เบิ่งนะครับเด้อ <laughs> ผมสิเบิ่งตอนขึ้นเลย ครับเบิ่งเด้อล่ะเห็นบ่พู้นมันห้องพักผมอยู่เทิง ขาวๆอยู่เทิงพู้น ขึ้นไปได้จังไดพี่น้องเบิ่งเอา โอ้มันสั้นอีหลีก็จังว่า เอารถเก๋งมาซ้ำครับมื้อนี้รถรถคันใหญ่ซ้ำรถเก๋ง อันนี้ครับทางลงเห็นบ่เดี๋ยวผมสิย่างลงมา มาชมบรรยากาศข้างล่างเบิ่ง โอ้นี่กำลังกำลังสิเห็นเห็นบ่พี่น้องนี่เห็นบ่หมอกหมอกกำลังสิออกล่ะเห็นบ่ ตอนนั้นผมถ่ายอยู่เทิงห้องมัน หมอกปกคลุมเบิดนี่กำลังกำลังสิจางๆไปเนี่ยเห็น เห็นบ่พี่น้องกำลังเห็นห้องพักมันเป็นแถวอยู่อยู่สันเขาเลย อยู่สันเขา เรียงรายกันอยู่ กำลังเริ่มกำลังเริ่มจางกำลังสิเห็นเห็นบรรยากาศข้างล่างล่ะ เนี่ยไปเห็นล่างๆล่ะ ส่วน อ่าภูเขาลูกนี้ยังยังบ่ทันเห็นหมอกยังบ่เบิด แต่ว่าใกล้แล้วล่ะ อีกจักหน่อยผมว่าน่าจะ คิดว่าน่าจะเห็นแล้วล่ะ อันนี้เป็นสวนกะหล่ำครับ นี่นะผมมาชมสวนกะหล่ำมัน ปลูกตาม เอ่อเทิงเทิงภูเขานะทางเป็นมันเป็นลาดชันนั่นแหละ ใส่สปริงเกอร์กันงามงามปลอดสารพิษเด้อครับพี่น้องปลอดสารพิษ เพราะว่าถาม เจ้าของเพิ่นแล้วว่าปลูกแบบปลอดสารพิษ แล้วก็ ใส่สปริงเกอร์หด กะหล่ำพวกนี้ก็ จำหน่าย ตลาดนำแน่แล้วก็เอามาเฮ็ดให้ แขกผู้ที่มาพัก เพราะว่าอยู่ข้างบนนี่ก็ อ่าอยู่เทิงห้องนี่ อ่าลูกค้ามาพักเพิ่นก็เอากะหล่ำพวกนี้มาเฮ็ดให้กิน เมนูเช้ามื้อนี้ผมก็กินมาแล้วข้าวต้มกับ ผัดกะหล่ำ น้ำมันหอยแซ่บๆครับ เนี่ยกะหล่ำพวกนี้ล่ะ ปลูกมาก็เพื่อให้ลูกค้า นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยว ได้กินกัน นอกจาก กะหล่ำปีแล้วก็ยังมีสตรอเบอรี่นำนะครับ ทางนี้เขาจะนิยมปลูกสตรอเบอรี่กันคือกันครับเห็นบ่ครับ อันนี้สตรอเบอรี่ ปลูก อยู่นำเนินเขาคือกันครับ เป็นทางลาดชันคือกันสตรอเบอรี่ เขาปลูกแบบคลุม คลุมผ้ายาง คือบ่ให้วัชพืชมันขึ้นครับอันนี้คือสวนสตรอเบอรี่ครับ ตอนนี้หน่วยยังออกบ่หลายครับตอนนี้คือยังอายุยังมันได้ปานใด นี่ครับนี่ครับหน่วยสตรอเบอรี่ อันนี้ครับ นี่กำลังหน่วยบ่ใหญ่ปานใดครับหน่วยบ่ใหญ่ปานใดเพราะว่าเพิ่นกำลัง สิออกหน่วยครับกำลังสิออกหน่วย หน่วยนี้บ่สุกครับนี่ครับหน่วยนี้ยังบ่สุกก็จะเป็นลักษณะนี้ครับหน่วยบ่ทันสุก นี่มันกำลังออกช่อออกดอก กำลังจ่อหน่วยสตรอเบอรี่ เมืองเพชรบูรณ์ครับ ผมก็เพิ่งมาครั้งแรกนี่แหละครับ มากับครอบครัวครั้งแรกนะก็เลยลองมาเบิ่ง เห็นแต่เขาว่ากันว่าเออน่าเที่ยว ก็หา ช่วง หาช่วงที่บรรยากาศมันดีๆเด้อพี่น้องเด้อ มาก็เห็นทะเลหมอกนำนี่ล่ะมาผมมาเบิ่งทะเลหมอกนี่ล่ะ อ่าเขาว่าช่วงนี้มันมีทะเลหมอกก็มาก็ได้เห็นดีๆ พุ่นครับขาวๆพุ่นก็แม่นเบิดเลย ช่วงนี้อากาศก็ยังเย็นอยู่เด้อครับเด้ออากาศยังเย็นอยู่เดี๋ยว เดี๋ยวผมขึ้นไปห้องพักก่อน <laughs> อากาศยังหนาวอยู่ ยังไปใส่บ่ได้ ขึ้นไปห้องพัก เอาอากาศอุ่นๆก่อนครับโอ้โห เห็นบ่ครับ นี่แหละ จักสั้นส่ำใดล่ะก็ยังว่า โอ้โหบ้านพัก <laughs> ห้องพักผมตัวนั้นล่ะ ห้องพักผมยังขึ้นไปบ่ทันฮอด พักซะก่อนนี่ก็บ้านพักคือกันจะเป็นบ้านพักแบบเป็นหลังก็มีเลยครับ แบบเป็นหลังก็มีแล้วก็แบบเป็นโดม ก็มีครับเห็นบ่ เป็นโดมก็มี ผมมาอยู่อยู่สองคืน อ่าคืนแรกเมื่อคืนนี่ผ่านไปนอนนอนอยู่บ้านเป็นบ้านเป็นหลัง แต่คืนที่สองเลยจะเป็นโดม ครับ มีแบบบรรยากาศเป็นโดมพร้อมอ่า เห็นบ่ลักษณะเป็นโดมแบบนี้แหละครับนี่ ก็จะมีห้องน้ำมีหยังให้ครบคือกันครับมีชาน ให้ออกมานั่ง ชมวิวได้คือกันครับ นี่ครับแบบเป็นโดม มีให้เลือกสองแบบแล้วก็ราคาก็บ่คือกันครับ เอาขึ้นต่อครับขึ้นต่อ เห็นบ่ครับแน่เบิ่งสิก็ฮู้ว่า <laughs> มันสั้นส่ำใดครับพี่น้องเบิ่งเอาเด้อ ครับนี่ครับนี่นี่หลังนี่แหละผมพัก เดี๋ยวสิขึ้นไปหลังนี้ ซ้อมมีแฮงสองเทื่อแล้วครับกว่าสิขึ้นไปฮอด เข้ามาในห้องนะครับบัดที่นี้อุ่น <laughs> อุ่นครับอุ่นอุ่นดิน อ่ะฮอดห้องแล้วครับบัดที่นี้ เมื่อยครับเมื่อยย่างหันย่างลงไปย่างขึ้นมา ซ่อมแห้งสองเทื่อ <laughs> เก็บบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งกันหาผู้ใดอยากมาเที่ยว อยากมาเปลี่ยนบรรยากาศครับภูทับเบิกครับณเวลานี้วันที่เจ็ดครับวันเสาร์ที่เจ็ดธันวา หนาวครับหนาวมื้อเช้านี้เก้าองศาครับมื้อเช้าเก้าองศาสายๆมาก็เริ่ม เริ่มสิบเริ่มสิบเอ็ดขึ้นมาแล้วล่ะ ครับเอามื้อนี้ก็ฝาก พี่น้องเพียงแค่นี้ครับเก็บบรรยากาศ ภูทับเบิกให้พี่น้องได้เบิ่ง เผื่อผู้ใดอยากมาเที่ยว ก็เชิญนะครับเด้อ มาเที่ยวกันได้ครับพักผ่อนหย่อนใจ อ่ะมื้อนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ